หนึ่งในหุ้นที่เป็นข่าวเป็นประเด็นกันแล้วก็มีความน่ากังวลกันนะครับก็คือหุ้นของ Apple ครับ ล่าสุดนะครับคุณปู่ Warren Buffett มีการขายหุ้นของ Berkshire Hathaway ออกมา ตอนนี้เนี่ยมูลค่าการถือครองหุ้น Berkshire Hathaway นะครับเหลือเพียงแค่ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นจากที่เคยถือนะครับ ก็ สำนักข่าว CNBC นะครับรายงานว่า Berkshire Hathaway ครับในสิ้นไตรมาส 2 ที่ผ่านมามีการถือครองหุ้น Apple นะครับมูลค่าอยู่ที่ 84,200 ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นการบ่งชี้นะครับว่า Berkshire Hathaway เนี่ยได้มีการทยอยขายหุ้น Apple ออกไปอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับขายออกไปถึง 49.4% ของจำนวนที่เคยอยู่ถืออยู่เมื่อต้นไตรมาสนะครับ โดยตั้งแต่ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาครับ Warren Buffett ได้มีการลดการถือครองหุ้น Apple มาโดยตลอด ไตรมาส 1 ของปีนี้ลดไป 13% แล้วก็บอกในการประชุมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเหตุผลที่ขายออกไปเนี่ยเพราะเป็นเหตุผลเรื่องของภาษี แล้วก็บอกได้ว่าการขายหุ้น Apple เป็นการขายเพียงแค่จำนวนเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งในปีนี้นะครับ ราคาหุ้นของ Apple เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาทำให้พอร์ตแล้วก็มูลค่าของ Berkshire Hathaway ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วย ถ้าหากว่ารัฐบาลสหรัฐนะครับต้องการขึ้นอัตราภาษีกำไรจากการขายหุ้นในอนาคตนะครับก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของภาษีนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการขายจนทำให้มูลค่าหุ้นนะครับหายไป อย่างมีนัยสำคัญเลยนักลงทุนก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมคุณปู่ถึงตัดสินใจขายหุ้นของ Apple ออกมาครับ โดยราคาหุ้นของ Apple นะครับปรับตัวลงมาในไตรมาสแรกของปีนี้เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่า Apple เนี่ยจะตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม AI นะครับแต่ไตรมาสที่2เนี่ยราคาก็เพิ่มขยับขึ้นมาประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำจุดสูงสุดใหม่ครั้งหลังจากที่บริษัทนะครับเปิดเผยว่าได้เพิ่มการลงทุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ครับ สำนักข่าว CNBC ระบุนะครับว่ายังคงมีความไม่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมคุณปู่ถึงตัดสินใจขายหุ้นที่ซื้อมาตั้งแต่ 8 ปีก่อนอาจจะเป็นเพราะเหตุผลของบริษัทเองหรือว่าการประเมินมูลค่าตลาดหรือว่าความกังวลนะครับเรื่องของการจัดพอร์ตซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณปู่นะครับก็มักจะไม่อยากให้หุ้นตัวใดตัวหนึ่งมีสัดส่วนอยู่ในพอร์ตมากเกินไปซึ่งหุ้นที่ Berkshire Hathaway ถืออยู่นะครับหุ้นของ Apple เนี่ยครั้งหนึ่งนะครับเคยมีจำนวนมากเกินครึ่งหนึ่งของพอร์ตด้วยซ้ำ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับไม่ได้มีการขายหุ้นของ Apple เท่านั้น ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งจะมีการประกาศขายหุ้นของ Bank of America ออกไปจนถึงวันที่ 1 สิงหาคมเนี่ยคิดเป็นมูลค่ารวมกันมากกว่า 3,800 ล้านดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยไตรมาสที่ 2 ครับชี้เห็นว่า Berkshire Hathaway นะครับมีการขายหุ้นออกไปเป็นจำนวนมากเลยครับขณะที่ดัชนี S&P 500 ขึ้นมาทำจุดที่สูงที่สุดใหม่ท่ามกลางความกังวลนะครับเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย recession เรื่องของภาวะ soft landing ตอนนี้หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าคุณปู่น่าจะมีความกังวลเรื่องของตลาดหุ้นมากขึ้นจึงเลือกนะครับที่จะถือเงินสดสูงถึงเกือบ 227,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็มีการขายหุ้นของ Apple ออกมาอย่างต่อเนื่องแม้ Apple จะมีการรายงานตัวเลขมีการรายงานกำไรรวมถึงราคานะครับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ก็ตามก็ถือเป็นการขายตอบรับข่าวการเปิดเผยผลประกอบการของ Apple เลยทีเดียวนะครับพี่แบงค์ตอนนี้เนี่ย Berkshire ก็มีการถือครองหุ้นของ Apple คิดเป็นสัดส่วนนะครับลดลงไปเกือบ 50% ของที่เคยถือมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
อือฮึครับผมดูราคา After Hour Apple ตอนนี้นะ ก็ลบไม่เยอะ ลบแค่ 0.28 ถ้าลบแบบนี้ก็แปลว่าจะลงมาแถวๆประมาณ 219 เหรียญต่อหุ้น ตอนนี้ราคาหุ้น Apple อยู่ที่ 219.8 เหรียญต่อหุ้น ลดลงมาจากจุดสูงสุดแล้วเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูสิ จุดสูงสุดอยู่ที่วันที่ 16 กรกฎาคม 236 ตรงนี้ลบมาประมาณ 6.8% ยังไม่เข้า corrective แต่ว่าก็จะเห็นว่าก็ลงมาตามคนอื่นแหละ แล้วก็จะเห็นว่าตั้งแต่เมษามานะ ตอนนั้นอยู่ที่ 165 เหรียญ ขึ้นมา 230 ก็บวกได้ค่อนข้างเยอะ พอดูจากโมเมนตัมแบบนี้ผมคิดว่าที่ปู่เลือกขายในไตรมาส 2 ออกมาก็ส่วนหนึ่งก็คือขายเพื่อลดความ concentration risk หรือเปล่า เพราะมันกระจุกตัวครึ่งหุ้นครึ่งพอร์ต Berkshire ครึ่งหนึ่งอยู่กับ Apple อ่ะ แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งก็คืออ่ะขายเพื่อลดความเสี่ยงเราเข้าใจได้
ครับ
แต่ทำไมเลือกขายเวลานี้ ผมก็คิดว่าแสดงว่าปู่มองอนาคตของ
อืม
Apple อาจจะไม่ดีแล้ว
ครับ
2 ก็คือมันเป็นเรื่อง recession fear ด้วยหรือเปล่า อันนี้ที่คนสงสัยนะ แต่ว่าผมคิดว่าสำคัญของข่าวเนี้ยมันคือปริมาณการขายของปู่ ที่ถือว่าขายค่อนข้างเยอะ ขายหายไปครึ่งหนึ่งของพอร์ต ผมจำได้ว่าปู่เคยถือ Apple เนี่ยสัดส่วนเยอะสุดแถวๆประมาณสักเกือบๆ 45% ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่ปั๊บพาไปดูหน่อยสิ
อะเดี๋ยวไปดูกันครับก็จากเดิมที่เคยถือนะครับเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยมูลค่าของหุ้น Apple ที่อยู่ในพอร์ต Berkshire Hathaway อยู่ที่ประมาณ
อืม
150,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ 84,000 ล้านเหรียญครับ แล้วก็ไปดูนะครับสัดส่วนลดการถือครองเนี่ยไม่ได้มี
อืม
Apple ด้วยมี Bank of America ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับ Berkshire Hathaway ถือครองเงินสดนะครับมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ 277,000 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ถ้าไปดูสัดส่วนนี่คือสัดส่วนใหม่แล้วนะครับปัจจุบัน Berkshire Hathaway มีหุ้นของ Apple นะครับคิดเป็นสัดส่วน 29% ของพอร์ตจากก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 45 เกือบๆ 50% ครับก็คือหายไปประมาณเกือบๆครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อันดับที่ 2 ตามมาด้วย
อืม
Bank of America เนี่ยจะเห็นว่า หุ้นที่ถือครองมากที่สุดในพอร์ตเบอร์ 1 เบอร์ 2 เนี่ยที่ผ่านมาทยอยขายออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ Berkshire Hathaway มีหุ้นของ Bank of America อยู่ที่ประมาณ 11.7% ตามด้วย American Express นะครับ Coca-Cola Chevron Occidental Petroleum Kraft Heinz Moody's แล้วก็มี Chubb แล้วก็ Mitsubishi ครับ แล้วถ้าไปดูภาพที่ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับเราก็เห็นว่าพอร์ตของคุณปู่เนี่ยไม่ได้มีแค่หุ้นของ สหรัฐอย่างเดียวนะครับในสัดส่วนอื่นๆเนี่ยยังมีหุ้นของญี่ปุ่นด้วยครับไอตัวที่ปรับตัวลงมาเนี่ย ก็มีข่าวหมายถึงว่าหุ้นที่คุณปู่ถืออยู่นะครับก็มีข่าวในเช้านี้เหมือนกันว่าปรับตัวลงมาแรงอย่างเช่นที่เราเปิดให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหุ้นของ Mitsubishi เนี่ยวันนี้ปรับตัวลงไปแรงนะครับมีอยู่ในสัดส่วนพอร์ตคุณปู่ประมาณ 2.1% หุ้นของ อิโตชู หุ้นของ มารุเบนิซูมิโตโมนะครับผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นสัดส่วนเก่านะครับไม่รู้ว่าที่ขายมาแรงๆสัปดาห์ที่แล้วหรือว่า
อืม
2-3 วันก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นแรงขายมาจาก Berkshire Hathaway ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเขายังไม่ได้มาปรับพอร์ตมาเปิดเผยให้ดูว่าพอร์ตญี่ปุ่นที่ถืออยู่เขาซื้อขายเพิ่มไปมากน้อยแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมาครับพี่แบงค์
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีการลดสัดส่วนลงบ้างแหละ ที่น่าสนใจของเรื่องนี้คือมันเป็นการปรับพอร์ตของ Apple ซึ่งตัวเป็นใหญ่ที่สุดใช่ไหม แล้วการลดขนาดของตัว Apple แล้วก็ Bank of America รอบนี้เนี่ย ปู่ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่ม จนทำให้การไปถือ Treasury ของเขาเนี่ยเยอะสุดคือแถวๆ270 billion US dollar ถือเยอะมาก ถือเยอะแบบนี้ถือไปเพื่ออะไร ถือเพื่อรอซื้อ คนก็ตีความได้อ๋อ ปู่น่าจะ price เรื่อง recession ก็เลยกอดเงินสด หาว่าอะไรย่อลงมา แล้วปู่จะค่อยกลับไปซื้อหรือเปล่า กลายเป็นว่า move ของปู่อ่ะมันทำให้ตลาดที่กลัวอยู่แล้วอ่ะอาจจะรู้สึก confirm มากขึ้นว่าสมควรกลัวแหละ แล้วลงมาซื้อข้างล่างพร้อมปู่ดีกว่า คำตอบนะ เราไม่รู้หรอกว่าปู่เขาจะซื้อตอนไหน เพราะเดี๋ยวเราจะรู้รายงานของงบปู่อีกทีนึงคือ ของ Berkshire Hathaway อีกทีนึงคือสิ้นไตรมาส3วันนี้ปู่อาจจะกำลังทยอยเก็บ MUFJ หรือว่าไอ้หุ้นญี่ปุ่นที่ลงแรงอยู่ก็ได้ ไม่มีใครรู้นะ เราต้องบอกอย่างนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า move ของปู่นั้น มันบอกอะไรเราหลายอย่างทีเดียวว่าไม่ใช่แค่ตลาดเท่านั้นที่กลัวแต่นักลงทุนระดับโลกอย่าง Warren Buffett และบอร์ด Berkshire Hathaway เนี่ยก็มีการปรับลดสัดส่วนหุ้น tech ด้วยเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน